สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดหรือกระดาษ A4 ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนแบบทดสอบแหล่งกำเนิดเสียง วันนี้เราจะมีโจทย์มาให้นักเรียนนะคะ แล้วให้นักเรียนวิเคราะห์ดูว่า สิ่งใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียง สิ่งใดคือสิ่งที่เกิดทำให้เกิดเสียงนั่นเอง เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ เขียน1ถึง10 ยาวลงมาเลยค่ะ เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูกันค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนบอกแหล่งกำเนิดเสียงต่อไปนี้ เรามาดูความหมายของเสียงก่อนเลยค่ะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง แสดงว่าอะไรที่มันสั่นแล้วเกิดเสียงคือเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ การเคลื่อนที่ของเสียงเท่ากับเสียงเคลื่อนที่ไปทุกทิศทุกทางไม่ว่าเธอจะอยู่ตรงจุดไหน นักเรียนจะอยู่ตรงจุดไหน เวลาพูดออกไปมันก็กระจายไปทุกทิศทุกทางนะคะ มาดูคำชี้แจงเลยค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนบอกแหล่งกำเนิดเสียงต่อไปนี้ มาดูตัวอย่างก่อนเลยนะคะ ข้อที่ 1 ตัวอย่างเช่น สตาร์ทรถเสียงบึ้นบึ้นแสดงว่า แหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรคะ อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียง อะไรมีเสียงออกมา รถยนต์นั่นเอง รถนั่นเองนะคะรถเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะทำให้เกิดเสียง มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ตีกลองอะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียง อะไรมันมีเสียงออกมาคะตอบพร้อมกันเลยค่ะ อะไรคะ กลองข้อ 1 กลองนะคะ กลองมีเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ข้อ 2 ช้างร้อง ช้างร้อง อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะฮะช้างใช่ไหมคะช้าง ตอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 น้องร้องไห้ น้องร้องไห้ อะไรเป็นต้นกำเนิดเสียงคะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ น้องใช่ไหมคะโอ้ยขอโทษค่ะ น้อง เพราะน้องร้องไห้ออกมาเป็นเสียงนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 พ่อฟังวิทยุ พ่อฟังวิทยุ อะไรเป็นต้นกำเนิดเสียง เป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ วิทยุนั่นเอง เพราะพ่อฟังวิทยุ วิทยุเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ข้อ 4 ตอบวิทยุนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 แม่เปิดโทรทัศน์ แม่เปิดโทรทัศน์ สิ่งใดเป็นต้นกำเนิดเสียงคะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียง อะไรมีเสียงออกมา โทรทัศน์ใช่ไหมคะ คำตอบคือ โทรทัศน์ เติมไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 คลื่นทะเล คลื่นทะเล สิ่งใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียง อะไรมันมีเสียงคะ คำตอบก็คือ ทะเล ทะเลนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 สุนัขเห่า สุนัขเห่า สิ่งใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ สุนัขใช่ไหมคะ สุนัขเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ไม้หล่นใส่สังกะสี ไม้หล่นใส่สังกะสี อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียง อะไรมีเสียงออกมาคะ สังกะสีใช่ไหมคะ เติมลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ ฟ้า มีเสียงออกมานะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย ดีดกีตาร์ ดีดกีตาร์ อะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ กีตาร์ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เมื่อนักเรียนทำครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ ตรวจทานให้เรียบร้อย อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงใต้โน้ตนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย